จังเลยเนาะตั้ง3-4ภาษาเนาะ เมะเมะ เมะแปลว่าอะไรอะ เมะภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ไหมคะ แปลว่าอะไรเมะ พี่ทำไมมืดอ่ะ <laughs> อยู่ออสเตรเลียมืดแล้วค่ะออสเตรเลียมืดแล้ว น้ำฝน พี่ได้อะไรกินข้าวคะ ได้ ตำแครอท ใส่วุ้นเส้น สลัดแครอท with glass noodle ทำไมมืดเร็วอ่ะ วีรพัฒน์พับใช่ไหมคะ มืดค่ะออสเตรเลียเขามืด อันนี้2 ทุ่มก็ จะ3 ทุ่มแล้วจะ3 ทุ่มแล้ว มืดแล้วก็หนาวก่อไฟ ต้องนั่งติดไฟเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามัน อยู่ไกลไฟแล้วมันหนาว อยู่ใกล้ก็ร้อนอยู่ไกลก็หนาว เสื้อนี่จะไหม้แล้วคนยังหนาวอยู่เลยนะยังรู้สึกหนาวอยู่เลย หาผู้ติดตาม ถ้าไม่ไลฟ์ไม่มีผู้ติดตามขึ้นเลยนะมันก็เลยไลฟ์เหมือนเขาบังคับให้เราไลฟ์ไง เนี่ย เอา ตอนนั้นได้ 39,600เองนะตอนนี้ได้ 40,000แล้วอะ40,000ผู้ติดตาม 40,000 แล้วอะ ถ้าไม่ไลฟ์นี่ไม่มีผู้ติดตามเลยงงเหมือนกัน ปกติจะ usually I watch and short นะ follow people follow with the short นะ Now have to like if no like not like no people follow me สุภาพร สวัสดีครับ ผมเสกโลโซผมดูไลฟ์สดของ สวัสดีครับผมเสกโลโซ ผมดูไลฟ์สดของ โอ้โห ขอบคุณค่ะเสกโลโซ เมะในภาษาญี่ปุ่นเขียนว่า แปลว่าอะไรครับเมะ น่ารักดีนะเมะ สุภาพร สุกุลใช่ไหมคะ โอ้เสกโลโซมาแล้วค่ะ สวัสดีครับ ผมเสกโลโซ ผมดูไลฟ์สดของ <laughs> มีเสกโลโซมาให้กำลังใจด้วย ขอบใจมากนะคะ <laughs> มีเสกโลโซ น่าจะอายุยังน้อยอยู่เนาะเสกโลโซใช่ไหมคะ โอ้โทรศัพท์เนี่ย โทรศัพท์จะพังแล้วค่ะ เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย เปิดทั้งวันจนเท่าไหร่แล้วเนี่ย เปิดทั้งวันตั้งแต่ตื่นนะ ตื่นประมาณ 3 โมงเช้า 3 โมงเช้าเล่นไปจนถึงตี 1ตี 2ทุกวันเลย โทรศัพท์เนี่ยสองเครื่องเนี่ยจะพังแล้ว <laughs> Hola มิสโลคาอะอาลานาฮัลโหลไปละพี่เมไปละพี่ โอเคค่ะ ขอบใจครับ ขอบใจที่มาให้กำลังใจทุกครั้งเลย Hello everyone มีแต่รุ่นเดียวกันนี่แหละค่ะ รุ่นประถมนี่แหละ รุ่นประถมเนาะแม่นบ่น่ะมันไม่มีคนดู อันนี้ให้นะ ไม่มีคนดูไอ้ดูคลิปให้นะ มีแต่มาดูไลฟ์ <laughs> ขายของไม่รู้จะขายอะไรค่ะ เขาให้ทำเว็บไซต์อยู่เนี่ย ถ้าไม่ทำไม่รู้จะได้เงินไหม